ใส่ย่านางเขายังกินได้ FC จ๋านี่นะน้ำย่านางสุดแซ่บ <laughs> อืมอืม อืม อืมแซ่บหลายๆอืมหนาน้ำมันเป็นสิบรอบเลย อืมโอเคนะจ๊ะ FC จ๋า <laughs> สวัสดีนะจ๊ะ FC จ๋าอืม นี่คือวิตามินซี อืมรสส้มชุ่มฉ่ำชื่นใจ อืม รักสุขภาพนิดนึงเดี๋ยว นี่คือย่านางไม่ใช่ปู่นางแต่เป็นย่านางอืม ทำเยอะๆรอเครื่องปั่น จริงๆแล้วใส่ทีละน้อยๆก็ได้ นี่เป็นน้ำดื่มนี่คือล้างมาสะอาดหมดแล้วสะอาดหมดแล้ว เหมือนใบหน้าที่ขาวใสก็สะอาดหมดแล้ว นะจ๊ะ ที เอส เอฟ ซี จ๋า ทำตามเสร็จเอาไปใส่น้ำ ถ้ามันไม่มีรสชาติเราก็ใส่ ไม่ใส่เป็นน้ำเปล่าๆ แต่ถ้าได้เครื่องปั่นจะดีกว่า เพราะว่าโอ้โหเต็มหน้าเลย นี่ไงเครื่องขัน ถ้าเป็นแบบนี้มันมันจะไม่ค่อย เหมือนกับว่ามันจะกระเด็นออกก่อนหมดออกหมดก่อน มันก็จะได้ปริมาณน้ำมาเยอะ ทุบเสร็จต้องเก็บไว้ก่อนไม่พอหรอกแบบนี้ ต้องละเอียดยิบ แล้วก็ไปกรองกรองด้วยเครื่องกรองน้ำอีกทีหนึ่ง ใช่ไหม อืม อืมวิตามินซี แซ่บหลาย นี่ต้องมีคนนินทาแน่ๆเลย ต้องหาเด็กนะ <laughs> จะจามหาเด็กไม่ทันจะสำลักก่อน อืม แซ่บจะได้ เฮ้ยไปไหน อืม โอเคได้ที่แล้วนะจ๊ะ ซี เอส ซี จ๋า ตักน้ำก่อน เราล้างสะอาดแล้วครบกับสาก แล้วก็เอาผ้ามากรองน้ำ ปึ๊บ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 ขอฉัน เนี่ย สะอาดถูก หลักอนามัย เราต้องรออีกประมาณสามเดือนให้น้ำมันอะไรนะ ให้น้ำมันเราไม่มีที่กรองตอนนี้ให้น้ำมันอยู่ตัวก่อนให้ตะกอนมันลงไปข้างล่างก่อนต้องรออีกสามเดือนนะจ๊ะจ้าก็กิน หนึ่งสองสามสามเดือนนะ ที่เก็บกรองนะ นัดตามสายยานางเขายังกินได้ เอฟซีจ๋านี่นะน้ำยานางสุดแซ่บ อืมอืม อืม อืมแซ่บหลายๆอืมหนาล้างตั้งเป็นสิบรอบเลย อืมโอเคนะจ๊ะเอฟซีจ๋า